สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ คลิปนี้ ก็เป็น SET 100 The Series ปี 2566 มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว กับโค้ชนิกนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของหุ้น OR นะครับ ในปี 2566 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม โอเค หุ้น OR ราคาก็ณปัจจุบันนะครับ 18 มีนาเนาะราคาก็ลงมาจะใกล้ IPO แล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับ มันเป็นยังไง แล้วก็ ปีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยปกติเวลาเลือกหุ้นนะครับ ผมก็จะดูอยู่2อย่างนะครับ ก็คือดูพื้นฐานนะครับ แล้วก็ดูกราฟเทคนิคนะครับ พื้นฐานก็จะดูในส่วนของงบการเงินกับธุรกิจ ซึ่งผมจะเน้นหนักพื้นฐานไปทางธุรกิจมากกว่า นะครับ เพื่อดูว่า มันจะเติบโตได้ไหม ธุรกิจช่วงนี้เป็นยังไง เทรนด์ ธุรกิจ แบบเนี้ย เทรนด์ตอนนี้เป็นยังไง อะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็เข้าเว็บ set.or.th ได้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บ ทีนี้เราก็ อยากจะ search หุ้นนะครับ ก็กด search ได้เลย เว็บนี้ผมจะใช้เป็น main หลักนะครับ เวลาจะหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ โอ้ search เข้าไปพิมพ์ OR แล้วก็กดคลิกนะครับ เราสามารถดูประเภทธุรกิจได้เลย กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างนะ พอกดมาปุ๊บ เขาก็จะมีสรุปมาให้นะครับ ว่าทำอะไร อันนี้ก็จะบอกว่าบริษัทประกอบธุรกิจนะครับ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม และธุรกิจค้าปลีกนะครับ อื่นๆ ค้าปลีกก็พวกที่ไม่ใช่น้ำมันนะครับ ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ปิโตรเลียมและผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในตลาดค้าปลีกและตลาดพาณิชย์ธุรกิจกาแฟร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับ ร้านสะดวกซื้อเนี่ย เขาก็มีสรุปมาให้นะครับ หรือใครจะเข้าไปดูในเว็บก็ได้นะครับ เว็บไซต์ PTTOR นะครับ ก็กดเข้าไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เกี่ยวกับเรา เขาก็จะมีบอกนะครับ มีธุรกิจอะไรธุรกิจน้ำมันธุรกิจค้าปลีกอะไรอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์และบริการนะครับอันนี้ชัดเจนนะที่เขาแยกออกมานะครับก็จะเป็นน้ำมัน นะครับน้ำมันเนี่ยเป็นธุรกิจหลักของเขานะเพราะฉะนั้นให้ดู ถ้าเราจะเวท บางทีเราอยากจะเวทธุรกิจว่าเอ้ยธุรกิจแบบนี้เราควรจะเวทยังไงให้เราเวทธุรกิจหลักเขานะครับแล้วก็ธุรกิจรองเขา นะครับ ซึ่งธุรกิจที่ทำอะไรหลายๆอย่างแบบนี้บางทีมันก็ประเมินยากไง นะครับอย่างถ้าเป็นอย่างปตท.สผ.เราก็ ดูแค่น้ำมันไปเลยจบใช่ไหมครับเทรนน้ำมันเป็นยังไง ใช่ไหมจบอันนี้เราต้องมาดูเทรนของคือมันมีหลายธุรกิจอยู่ข้างในเราต้องดูในเทรนของหุ้นน้ำมันไม่พอเราต้องดูในเทรนของ ค้าปลีกด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะเป็นพื้นที่ให้เช่า ที่ด้วยมันก็จะแบบเหมือนเป็นอสังหาไปด้วยเป็นอสังหาไกลๆด้วยนะครับเป็นในส่วนน้ำมัน เป็นในส่วนค้าปลีกแล้วก็อสังหานะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะทีนี้ ถ้าจะวิเคราะห์ OR ให้เราวิเคราะห์เมนหลักก่อนก็คือในส่วนของ ธุรกิจน้ำมันนะครับธุรกิจน้ำมันนะครับสามารถไปดูใน คลิปปตท.สผ.ของผมได้นะครับก็ มันเป็นขาลงนะธุรกิจน้ำมันเป็นขาลงนะครับเป็นขาลงเพราะว่ามีการหัวราคาน้ำมันขึ้นมานะครับจากตอนที่เกิดวิกฤตโควิดแล้วราคาน้ำมันฟิวเจอร์ลงไปที่0 เหรียญนะครับก็ มีการ พวกที่ผูกขาดน้ำมันนะครับ ประเทศตะวันออกเขาก็หัวน้ำมันกันนะครับราคาน้ำมันก็ขึ้นทั้งที่ demand ไม่มีนะคือราคาน้ำมันคูณขึ้นเป็น2เท่าอ่ะ ก่อนโควิดราคาน้ำมัน60เหรียญ แต่พอ ช่วงโควิดขึ้นไป120เหรียญมันเป็นไปได้ยังไงถูกไหม ขึ้นแพงกว่าตอนที่มีโควิดก่อนมีโควิดไป2เท่านะครับมันก็เกิดจากการที่เขา ตกลงคุยกันเรื่องราคาน้ำมันกันนะครับไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะเกี่ยวกับทาง ไอ้กลุ่มโอเปกล้วนๆเลยนะครับ ก็ทำให้ราคาน้ำมันขึ้นมากกว่าความเป็นจริงทั้งที่ดีมันไม่มีนะครับแล้วสุดท้ายตอนนี้ราคาน้ำมันก็กลับลงมา ในจุดที่มันควรจะเป็นจริงซึ่ง จุดไหนไม่รู้นะครับก็ต้องดูที่กราฟนะครับจริงๆเราก็ต้องเปิดกราฟน้ำมันนั่นแหละนะครับ ว่ากราฟน้ำมัน อยู่แถวไหน ก็ ย้อนไปดูในคลิป PTTEP ได้นะครับปตท.สผ.นะก็จะบอกค่อนข้างละเอียดนะน้ำมันเป็นขาลงแล้วก็ยังหาหลุมไม่เจอเลยนะครับแล้วอย่างเงี้ยตัว OR เขาจะขาดทุนสต็อกไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะถูก stock loss น้ำมันไปเรื่อยๆ stock loss น้ำมันไปเรื่อยๆเขาก็จะขาดทุนในส่วนของน้ำมันไปเรื่อยๆราคามันถึงไหลลงอ่ะ ไม่แปลกใจนะครับไม่แปลกใจ มันต้องมีพื้นฐานนะครับพื้นฐานหุ้นตัวนี้มันเป็นอะไรนะหุ้นตัวนี้จริงๆอ่ะ คือมันเป็นหุ้น แกงรวมอ่ะนะครับ มันเป็นแกงรวมแต่เน้นหนักไปที่น้ำมันนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ประเมินไปที่น้ำมันเป็นหลักก่อนน้ำมันเป็นขาลงเพราะฉะนั้นรายได้ส่วนใหญ่ก็ต้องลงนะครับ ทีนี้น้ำมันเป็นขาลงนะ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาดูธุรกิจรองเขานะครับ ก็เป็นในส่วนของคาเฟ่อเมซอนนะครับเขาก็จะมีทั้งตัวที่เขาเป็น เจ้าของเลยนะครับถือแฟรนไชส์ไว้เลยนะ ก็จะมีอเมซอนมีจิฟฟี่นะครับเป็นอันหลักของเขาเนี่ยไอ้สี่อันเนี้ยเป็นอันหลักของเขานะครับ ส่วนเซเว่น เชสเตอร์กิลแมคโดนัลล์ คือเขามาเช่าพื้นที่นะครับก็จะเป็นในส่วนของอสังหาของเขานะสองอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจรองไปนะครับ ก็ หลักๆก็คือ น้ำมันอ่ะคนไม่ค่อยเข้าอ่ะ เพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดีนะครับคนไม่เข้าแล้วไม่พอการที่ราคาน้ำมันคุณเวอร์อ่ะ ราคาน้ำมันตลาดโลกมันเวอร์ แล้ว เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะคนเราต้องมาจ่ายน้ำมันที่มันเวอร์เหรอใช่ไหมครับเขาก็ลดการใช้น้ำมันลงถูกไหม แล้วคนก็ทำ work from home กันมากขึ้นอย่างคนที่ขับรถยนต์ไปฉันไม่ขับรถยนต์แล้วเปลืองค่าน้ำมันฉันขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะการใช้น้ำมันก็ลดลง ถูกไหมครับแล้วพอการใช้น้ำมันลดลงมันก็ไปพ่วงกับธุรกิจค้าปลีกไง ใช่ไหมพอ คนใช้น้ำมันน้อยลงเข้าปั๊มน้อยลง คนก็เข้า พวกเนี้ยน้อยลงใช่ไหมเข้าจิฟฟี่น้อยลงคาเฟ่อเมซอนน้อยลง ใช่ไหมแต่พวกธุรกิจรองๆเขาเข้าน้อยลงรายได้มันก็ลงสิ ถูกไหมมันก็เป็นลูกโซ่ไงเพราะธุรกิจหลักมันไปไม่ได้ มันไปลำบากธุรกิจรองก็โดนผลกระทบไปด้วย นะครับธุรกิจรองโดนผลกระทบไปด้วยอ่ะพวกที่เช่าที่เขาก็อาจจะไม่ต่อสัญญา ใช่ไหมคนไม่เข้าปั๊มเลยรายได้ขาดทุนสาขานี้ขาดทุนสาขาในปั๊มขาดทุนเขาก็ ถอนตัวออกไป รายได้ OR ก็ลดลง ผมไม่เห็นแปลกใจเลยว่าทำไม OR ราคามันกลับมา IPO ชัดเจนพื้นฐานชัดเจนบอกว่าหุ้นดีหุ้นดีคุณต้องประเมินให้เป็นอ่ะใช่ไหม หุ้นดีแบบไหนอ่ะ หุ้นดีคือธุรกิจเขาไม่เจ๊งหรือเปล่าคุณต้องนิยามเขาว่าหุ้นดี ให้มันชัดเจนนะครับว่าหุ้นดีเป็นแบบไหนสำหรับผมอ่ะหุ้นดีคือหุ้นที่ทำกำไรให้เราได้ โดยที่ความเสี่ยง น้อยนะครับตอนนี้เอาเป็นว่า timing ในตอนนี้ OR ของผมยังไม่ใช่หุ้นดี แต่ถ้าเป็นหุ้นที่ความเสี่ยงน้อยอ่ะ ถามว่าหุ้นดีไหมโอเคเป็นหุ้นดีเพราะกิจการเขาไม่เจ๊งหุ้นดี ความหมายต่างกันละหุ้นดีที่ทำกำไรได้กับหุ้นดีในความหมายที่แบบเจ๊งไหมไม่เจ๊งหรอกนะครับนี่ไงคุณต้องนิยามความหมายของหุ้นดีไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนบอกว่าถือหุ้นดีผมก็ไม่อ่านเพราะผมไม่รู้ว่าหุ้นดีในความหมายคุณเป็นยังไงนะครับ โอเคหุ้นดีในเรื่องความเสี่ยงของกิจการอ่ะ ใช่แต่หุ้นดีในการทำกำไรในช่วงระยะเวลาหลังจากเนี้ย ใช่ไหม ผมว่ายังไม่ใช่ในอีกหลายปีก็ยัง ไม่น่าจะใช่นะถ้าดูตามกราฟนะครับโอเค เดี๋ยวเราดูพื้นฐานมันจบก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูงบการเงินนะครับมาดูงบการเงินนะ ก็ กำไรสุทธิ ทรงๆนะครับทรงๆ ROA ROE ก็ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานคือ 15% มันคือความสามารถในการทำกำไร จากการใช้ asset ของตัวเองนะครับก็ 15% นะ ต่ำกว่าก็ไม่ดีนะครับ ทีนี้ดู PE นะครับ PE ก็ สูงไปนะครับสูงไป จริงๆอ่ะธุรกิจแบบนี้อาจจะดู PE ลำบากเพราะว่ามันเป็นน้ำมันส่วนหนึ่งแล้วก็ธุรกิจอื่นๆอีกส่วนหนึ่งมันเป็นธุรกิจที่ดู PE ได้และไม่ได้ เพราะน้ำมันมันดู PE ไม่ได้ นะครับธุรกิจน้ำมันดู PE ไม่ได้ สินค้าโภคภัณฑ์มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แต่ตัวมันนะดันถ่วงดุลด้วยธุรกิจอื่นๆ ก็คือค้าปลีกเพราะฉะนั้นมันดูได้ครึ่งไม่ได้ครึ่งเพราะฉะนั้นผมก็เลย ใช้ตรงนี้ตัดสิน ไม่ได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับส่วนเงินปันผลก็โอเคเปอร์เซ็นต์ 2% นะครับก็ PE ก็ยังไม่ได้ให้ราคามันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองเฉยๆก็โอเคแพงไปนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ก็ต้องใช้กราฟเทคนิคช่วยนะครับ เพราะพื้นฐานมัน ดูยากนะเพราะธุรกิจเยอะเหลือเกินนะครับ นะ คือพื้นฐานอะผมรู้แล้วไม่ดีเพราะว่ามันพ่วงกันเนื่องจากปั๊มไม่ดีใช่ไหม นะครับแต่งบการเงินมันดูลำบากนะครับ คนก็เลยเข้าใจว่าการดูงบการเงินอ่ะมันก็ดีนี่เขาก็จบใช่ไหม บางคนอ่ะดู วิเคราะห์ถึงขั้นที่ผมวิเคราะห์ธุรกิจอ่ะไม่เป็นใช่ไหมว่า มันเป็นลูกโซ่เลยอ่ะ ใช่ไหมครับปตท.ไม่ใช่ปตท.สิน้ำมันไม่ดีมันก็เลยทำให้คนไม่เข้าปั๊มพอคนไม่เข้าปั๊ม ธุรกิจค้าปลีกในปั๊มก็ไม่ดีครับแล้วทำให้ธุรกิจอสังหาที่ให้เช่าที่พวกเจสเตอร์กิล พวกแมคโดนัลล์ KFC เขาก็ไม่ดีตามอย่างเงี้ยมันเลยเป็นลูกโซ่มันต้องวิเคราะห์แบบนี้เลยนะครับ มันก็ลงไม่แปลกใจนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่งบการเงินก็จบใช่ไหมบางคนดูงบการเงินก็โอเคนี่รายได้กำไรสุทธิก็มีอยู่นี่ PE ก็20อาจจะไม่สูงไปปันผลก็ยังพอมีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอนะไม่พอนะ โอเคมาดูกราฟนะครับ กราฟเป็นขาลงระยะยาวขาลงนะครับปีเราพูดถึงกันปี2566ใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นขาลงนะ อนาคตเป็นขาลงยังหาหลุมไม่เจอเลยนะครับอาจจะไม่ได้จบที่ราคา IPO ไม่จบที่ราคา IPO ยังน่าจะลงต่ำกว่า IPO อีกนะครับจากที่ผมวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ โอเค ระยะสั้นๆ rebound ได้นะครับ จะ rebound กลับไป21 22 23ก็ไม่ผิดกฎอะไรนะครับ rebound ได้ indicator บางอย่างมันเข้ามาต่ำละนะครับ RSI เริ่มเข้าเขต oversold นะครับ Sto เริ่มมาอยู่ข้างล่างนะครับการที่จะเด้งกลับไปเราต้องรู้ว่ามันเด้งเพื่อลงต่อหรือเด้งเพื่อกลับเป็นขาขึ้นนะครับเทคนิคแบบนี้คือ ยังบอกว่ายังเด้ง เพื่อ ลง อยู่ นะเราต้อง รู้เทคนิคนะครับว่าหุ้นตัวนี้เราจะได้วางกลยุทธ์ถูกว่า ฉันซื้อแล้วต้องรีบขายเพราะว่ามันยังเป็นขาลง ใช่ไหมไม่ใช่ซื้อแล้วถือ อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้า เป็นผมผมก็จะรู้แล้วล่ะมันเป็นขาลงฉันไปหาหุ้นขาขึ้นเล่นจบง่ายตัดปัญหาเลยใช่ไหม ไม่ต้องมาลุ้นว่ามันจะเด้งไหมหรือมันจะลงก่อนสรุปมันก็คือลงอยู่ดีอะ จะลงไปเลยหรือจะเด้งแล้วลง ปลายทางก็คือยังเป็นลงอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเมื่อไหร่นะ ยังไม่มีนะครับผมว่า2566ก็ ไม่น่าสนใจนะครับพื้นฐานก็แย่กราฟก็ ให้พูดจากใจผมว่ายังไม่มานะครับเด้งยังไง เต็มที่ก็ประมาณ23นะแล้วก็ลงใหม่นะครับ โอเคชัดเจนนะครับผม ก็ ใครชอบนะครับก็รบกวนกด ติดตามด้วยนะครับติดตามเพจได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะ รับฟังสดก็มีใน YouTube ที่ผมอัปโหลดไว้นะครับหรือผมจะไลฟ์ช่วงนี้จะไลฟ์อยู่ใน Facebook นะครับจะไลฟ์อยู่ในเพจปรมาจารย์หุ้นนี่แหละใน Facebook นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามกันนะครับใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามด้วย รอบหน้าจะเป็นคิวของหุ้นอะไรก็ ลองมาตามดูกันนะครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
Who am I? Am I not unique? Maybe I'm not here at all. Look, the fakers lining up with lies that break us all the soul.